สำหรับในเรื่องของทศนิยมและเศษส่วนนะครับผมในระดับชั้นม.ต้นเนี่ยในส่วนของเศษส่วนเนี่ยนักเรียนจำเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับแล้วก็การแปลงจากอะไรครับผมจำนวนคละเป็นเศษเกินนะครับผมแล้วก็เศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วต้องทำไมครับผมสามารถเปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนและเศษส่วนเป็นทศนิยมได้และที่สำคัญทำไมครับน้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนได้นะครับโดยคลิปนี้ผมจะมีตัวอย่างอยู่2ข้อซึ่งจะมีเทคนิคบางเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับผมน้องจะไม่สามารถดูได้จากคลิปใน YouTube เลยนะครับผมถ้ายังไงครับผมน้องตั้งใจดูคลิป2ข้อนี้ให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าคลิปจะมีความยาวพอสมควรนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาดูคลิปตัวอย่างในเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ
สำหรับคลิปที่ 4 นี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่ประกอบเนื้อหาในเรื่องของทศนิยมและเศษส่วนนะครับโดยผมจะมีโจทย์อยู่ด้วยกันอยู่2ข้อซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมมันจะมีบางเทคนิคเนี่ยที่น้องๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถเห็นได้ใน YouTube ทั่วๆไปเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเองด้วยนะครับผมโดยโจทย์ในเรื่องนี้มันก็ยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรครับผมเศษส่วนและทศนิยมนะครับเรามาดูโจทย์ข้อแรกเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของเศษส่วนในก้อนนี้นะครับเมื่อเราเห็นโจทย์ยาวๆแบบนี้น้องๆอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับผมใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดไปแต่ละตัวนะครับผม ผมจะมาคิดตัวบนก่อน ก็แล้วกันนะครับ เราก็ลอกลงมาก่อนครับผมก็คือลบ3ส่วน7นะเราก็เขียนลงมาก่อนลบ3ส่วน7ตัวบนคืออะไรเอ่ยตัวบนก็ทำไมครับเราเปลี่ยนจากจำนวนคละทำไมครับให้เป็นเศษเกินก่อนถูกไหมครับ4เศษ1ส่วน5มันก็คือเท่าไหร่ครับ5 4 20บวกอีก1เป็น21ก็เป็น21ส่วน5นะครับ แล้วทำไมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับเราก็ทำไมครับกลับเศษเป็นส่วนตรงนี้ก็คืออะไรครับลบ11ส่วน15มันก็คืออะไร มันก็คือลบด้วยอะไร15ส่วน11ตรงนี้ในหนังสือผมได้เขียนไว้หมดแล้วนะครับผมว่า เมื่อไหร่เป็นการหารเศษส่วนก็คือเปลี่ยนอะไรครับผมเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนในตัวหลังนะครับผมก็คือลบ11ส่วน15ก็กลายเป็นลบ15ส่วนด้วย11นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับเรามาดูตัวล่างก่อนนะครับ ตัวล่างนะ ตัวล่างคืออะไรครับลบ3เศษ1ส่วน2วิธีคิดที่ง่ายที่สุดเนี่ยน้องอย่าเพิ่งไปสนใจลบให้เรามองเหมือนกับว่า3เศษ1ส่วน2แล้วเราเติมลบด้านหน้า3เศษ1ส่วน2 3คูณ2เป็น6บวก1เป็น7ก็เป็น7ส่วน2ถูกไหมเราก็เติมลบเข้าไปแค่นี้เองตรงนี้ นี่เป็นเทคนิคนะครับผมให้เหมือนว่าเราดึงลบออกมาก่อนเรามองเฉพาะแค่3เศษ1ส่วน2ก็เราทำไมครับผมเปลี่ยนจาก จำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินแล้วเราก็เติมลบเข้าไปนะครับจากนั้นบวกด้วยอะไรครับ1เศษ1ส่วน4 4คูณ1เป็น4บวก1เป็น5ก็กลายเป็น5ส่วน4ถูกไหมครับผมคอนอก็คืออะไรครับคอนอก็คือ4ถูกไหมดังนั้น2มันต้องคูณด้วยอะไรครับ ดังนั้น2ก็ต้องคูณด้วย2ด้านล่างเพื่อให้กลายเป็นส่วน4ถูกไหมครับผมด้านบนก็จะกลายเป็นอะไรครับด้านบนก็กลายเป็นอะไรลบ14บวกด้วย5ถูกไหมครับผมก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ลบ14บวก5กลายมีค่าเป็นอะไรลบ9ส่วน4ดังนั้นเรารู้แล้วว่าวงเล็บนี้มันคือเท่าไหร่ครับลบ9ส่วน4ถูกไหมครับ เราก็เขียนไปนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ลบ9ส่วน4นะครับ จากนั้นตรงนี้เป็นคูณเราก็เป็นคูณลบ2ส่วน5เราก็ลอกมาไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคูณเนี่ยก็คือปกติเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ตรงนี้เราได้มาแล้วถูกไหมครับผมตรงนี้ผมขอลบก่อน ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นลบ3ส่วน7เราก็ลอกไว้เหมือนเดิม ทางฝั่งนี้เมื่อไหร่เป็นการคูณจำไว้นะครับผมถ้าเมื่อไหร่เป็นการคูณก็คือเศษคูณเศษนะครับ เศษคูณเศษ ส่วนด้วยอะไรครับส่วนคูณส่วนแค่นี้เองเราไม่ต้องไปหาครอนอใดๆทั้งสิ้นนะครับผม จากนั้นก็เป็นเท่าไหร่ครับเราตัดกันได้ไหมถ้าตัดกันได้เราก็ตัดกันก่อนตรงนี้5 1 5 5 3เป็นเท่าไหร่15ถูกไหมครับผม ดังนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบเท่าไหร่ลบ63ส่วนเท่าไหร่ครับส่วนด้วย11นะครับเพราะว่า21คูณ3เป็นเท่าไหร่63เนื่องจากมีลบเราก็เติมลบเป็นลบ63ส่วนด้วย11ส่วนยาวด้วยเท่าไหร่ครับอันนี้มัน ทำไมครับ มันลบคูณลบเป็นอะไรครับลบคูณลบเป็นบวกถูกไหมครับผมจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกไปแล้วว่า ทำไมลบคูณลบเป็นบวกก็มองเป็นอะไรครับผมตรงนี้มันตัดกันได้เราก็ตัดกันก่อน2 1 2แล้วก็2 2 4นะครับก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับก็จะออกมาเป็น9ส่วนอะไรครับ ก็จะออกมาเป็น9ส่วน10ถูกไหมครับเนื่องจากลบคูณลบเป็นบวกแล้ว จากนั้นเราก็ทำไมครับทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนลบ3ส่วน7ผม ก็ลอกลงมา ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นเครื่องหมายหารทำไมครับเราก็ตัวตั้งคงที่ถูกไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนจาก9ส่วน10ก็เป็น10ส่วน9นะครับ มันตัดทอนได้ถูกไหมครับ เราก็ตัดทอน9 1 9 9 7 6 13ถูกไหมครับ หลังจากนั้นทำไมครับ มันก็จะออกมาเป็นลบ3ส่วน7บวกด้วยเท่าไหร่ครับก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ลบ70ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับลบ70ส่วนด้วย11นะครับดังนั้นคอนอเป็นเท่าไหร่ครับคอนอของข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ก็คือ77ถูกไหมครับผมเราก็ส่วนยาว77แสดงว่าตรงนี้มันต้องคูณด้วยอะไรคูณด้วย11ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ33ถูกไหมครับ เราจำเป็นที่จะต้องคูณด้วย11ล่างแล้วก็คูณด้วย11บนก็เป็นลบ33นะครับจากนั้นก็ทำไมครับลบเท่าไหร่ครับอันนี้ต้องคูณเท่าไหร่คูณด้วย7ล่าง7บนก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ7 7มัน49ก็ลบด้วยเท่าไหร่490นะครับซึ่งเราคิดเลขออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับออกมาต้องติดลบถูกไหมเพราะว่ามันเป็นลบทั้งคู่นะครับ ก็ด้านหลังเป็นเท่าไหร่ด้านหลังเป็น3นะครับแล้วก็9บวก3เป็นเท่าไหร่12ทดไว้1ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบ523ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ77ตรงนี้เราได้คำตอบเป็นอะไรครับผมเป็นเศษเกินก็คือเท่าไหร่ครับผมลบ523ส่วน7ส่วน77ถูกไหมครับผมถ้าเกิดทำไมครับหรือน้องจะตอบเป็นจำนวนคละก็ได้คือเป็นเท่าไหร่ครับลบ6เศษ61ส่วนด้วยเท่าไหร่77นะครับผมตรงนี้นี่ก็คือเป็นคำตอบเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นข้อสอบตัวเลือกเนี่ยมักจะเป็นข้อสอบที่เป็นจำนวนคละมากกว่าดังนั้นข้อนี้ตอบลบ523ส่วน77หรือลบ6เศษ61ส่วน77ก็ได้นะครับผมสำหรับข้อที่1ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโดยโจทย์ข้อที่2เนี่ยผมก็จะพูดถึงอะไรครับผมเทคนิคการเปลี่ยนจาก ทศนิยมซ้ำนะครับผมให้เป็นเศษส่วนตรงนี้ข้อสอบจะออกมากเลยนะโดยเฉพาะข้อสอบทำไมครับผมที่เข้าโรงเรียนม.4 ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับผมเทคนิคจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างกรณีแรกนะครับผมอย่าง 0.41 ตรงนี้เราจะอ่านว่า 0.41 1 ซ้ำนะครับผม วิธีการนะครับ ในกรณีที่ด้านหน้าเป็น0เนี่ยให้เราคิดตัวท้ายก็คือแปลว่าทำไมครับจำไว้ว่าถ้าเกิดซ้ำคือส่วนด้วย9ตรงนี้คือ1ซ้ำก็แสดงว่า ส่วนด้วย9 4ซ้ำไหมไม่ซ้ำเราก็เขียน0ไว้โดยที่เราจะเขียนส่วนนั้นเรียงจากขวาไปซ้ายนะครับผม ดังนั้น 0.41 1 ซ้ำเราเขียนเป็นเศษส่วนก็คือทำไมครับผมเราก็เขียนลงมาก่อน41นะครับเราส่วนยาว ก็คือเท่าไหร่ครับส่วนด้วย9 0ซ้ำ1ตัวส่วนด้วย9นะครับไม่ซ้ำส่วนด้วย0เราก็เรียงจากขวาไปซ้ายตรงนี้เป็น0 9เป็น9 0จากนั้นทำไมครับ4มันซ้ำไหม4ไม่ซ้ำเราก็ลบออกเราจำเป็นที่จะต้องลบตัวที่ไม่ซ้ำออกเสมอก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ41ลบ4ส่วนด้วย90ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ37ส่วน90นั่นเองนะครับผม ถ้ายังไม่ชินเรามาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างหนึ่งก็คืออะไรอีกสมมติว่าผมเป็นตัวเลขนี้ละกัน 0.157 57 ซ้ำนะครับก็แสดงว่ามันซ้ำอะไรครับ5กับ7เท่านั้นเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดซ้ำทำไมครับถ้าเกิดซ้ำก็ส่วนด้วยเท่าไหร่ส่วนด้วย9 7ซ้ำก็ส่วนด้วย9 5ซ้ำก็ส่วนด้วย9 1ไม่ซ้ำก็ส่วน0เราก็เขียนเรียงจากอะไรครับขวาไปซ้ายเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเราก็เขียน157ก่อน เราก็ส่วนยาวก่อน อันนี้ก็คือเป็น099ก็เป็นอะไร990จากนั้น1มันซ้ำไหมไม่ซ้ำเราต้องลบออกจำไว้เราจะต้องลบตัวที่ไม่ซ้ำออกก่อนเสมอก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ156ส่วนด้วย990นั่นเองนะครับผมตรงนี้น้องงงไหมครับผม ถ้าเกิดซ้ำก็คือส่วน9ไม่ซ้ำก็ส่วนด้วย0นะครับผมดังนั้นข้อนี้ตอบ156ส่วน990นะครับ มาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบ้างล่ะสมมุติว่าเป็นเลขอะไรดีสมมุติว่าเป็น5แล้วกันเป็น 5.129 นะครับ29ซ้ำวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ซ้ำก็ส่วนด้วยอะไรเราก็เขียน9ไว้ก่อนถ้าซ้ำใส่9ไม่ซ้ำเราก็ใส่0ไว้นะครับเมื่อไหร่เป็นจำนวนเต็มนะครับให้น้องเขียนตัวเลข5ไว้ก่อนเลยนะครับจากนั้นเราก็เขียน129ตั้งไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนจากอะไรครับขวามาซ้ายก็เป็นอะไรครับ990แล้วลบตัวที่ไม่ซ้ำออกก็คือเลขอะไรครับเลข1นั่นเองก็จะออกมาเป็น5เศษ1ส่วน128ส่วนด้วย990นั่นเองนะครับผมตรงนี้คืองงไหมถ้าเมื่อไหร่ตรงนี้นะครับผมมีเป็นจำนวนเต็มไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบให้เราเขียนแยกแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผมจะง่ายสุดนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่2แล้วกันตรงนี้ผมเฉลยไปแล้วถูกไหมครับผมตอบเท่านี้ ตัวอย่างข้อที่2ก็คืออะไรครับ 6.5104 เดี๋ยวผมเขียนหน้านี้แล้วกันก็คือ 6.5104 ถูกไหมครับ104 อย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่เขียนอย่างนี้แปลว่ามันจะซ้ำ104นะครับผมเพราะว่าทศนิยมซ้ำเราจะเขียนเพียงแค่2จุดเท่านั้นนะครับกรณีมันก็มีเทียบเท่ากับอะไรก็คือ 6.5104 แล้วมันก็จะทำไมครับซ้ำ104แต่แล้วว่าเราจะไม่เขียนจุดเกิน2จุดนะครับผมเราก็เลยเขียนแค่ปิดหัวกับปิดท้ายแต่เราต้องรู้ว่ามันซ้ำ104ก็คือซ้ำเลข0ด้วยโอเคไหมครับผม จากนั้นก็เหมือนเดิมทำไมครับจากนั้นเราก็ทำไมครับเราก็เขียนตัวเลข6ไว้ด้านหน้าถูกไหมครับ เราก็เขียน6ไว้ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ5104เราก็มาดูว่า ยังไง4มันซ้ำเราก็ส่วนด้วย9 0ซ้ำถูกไหมครับผมก็ส่วนด้วย9 1ซ้ำก็ทำไมครับส่วนด้วย9 5ไม่ซ้ำก็ส่วนด้วย0เราก็จะเรียงจากขวาไปซ้ายนะครับผมเทคนิคนี้ถือว่าง่ายที่สุดแล้วก็คือเท่าไหร่ครับก็คือ9 9 9แล้วก็0แล้วก็มีเลข5ที่ไม่ซ้ำเราก็ลบออกไปนะครับผมก็จะออกมาเป็น6ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับผมก็6ส่วนด้วยเท่าไหร่ 5104 ลบ 5 ส่วนด้วย 9,990 นั่นเอง ตรงนี้น้องไปคิดเลขออกมาก็แล้วกันนะครับผม ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาถ้ามันมีลบบ้างล่ะอย่างกรณีอะไรครับลบ 5.37 37 ซ้ำผมเขียนหน้านี้ลบ 5.37 37 ซ้ำเทคนิคนี้นะครับผมน้องๆอาจจะไม่เจอใน YouTube แน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะสอนเทคนิคเฉพาะที่มันทำไมครับติดบวกถูกป่ะถ้าติดลบน้องทำแบบนี้ เมื่อไหร่น้องติดลบนะครับผมมันลบ5ให้น้องเขียนลบ5ไว้ก่อนเลย อย่าไปคิดอะไรเยอะ แล้วก็เป็น37ตั้งแบบนี้ไว้ก่อนเลยครับผมอันนี้คือง่ายสุดแล้ว หลังจากนั้นก็ทำเทคนิคที่ผมบอกไป7มันซ้ำก็ส่วน9 3ซ้ำก็ส่วนด้วย9แล้วก็เรียนจากขวามาซ้ายนะครับผมก็จะออกเป็นเท่าไหร่ครับก็ออกมาเป็น99ถูกไหมครับผมจากนั้น ทำไมครับมันมีตัวที่ไม่ซ้ำไหมไม่มีนะครับผมจากนั้นเราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกินจากคลิปข้อที่1ผมก็บอกแล้วให้เราคิดเสมือนหนึ่งว่าเป็น5เศษ37ส่วน99นะครับผมก็คูณกันแล้วเราก็ติดลบก็เป็น5คูณด้วย99บวก37ก็จะออกมาเป็น532ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ99นะครับผมจากเทคนิคที่1ที่ผมบอกไปนะครับผมว่าให้เราเปรียบเสมือนกับว่าลองดึงลบมาวางไว้ข้างนอกก่อนให้เราคิดเหมือนว่า5คูณ99แล้วบวกด้วย37จากนั้นเราก็แทงลบไป แค่นี้เองนะครับผม ตามนี้นะครับ ยังไม่พอใจอีกมาอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน มาอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าเป็นอะไรดีเป็นลบ 1.6 6 ซ้ำก็เหมือนเดิมครับเมื่อไหร่เป็นลบน้องเขียนอย่างนี้ไว้ก่อนเลยคาไว้แบบนี้ก่อนเลยนะครับ6มันซ้ำถูกไหม6มันซ้ำก็ส่วนด้วย9ก็แสดงว่าเราก็ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วย9นะครับผมก็คือลบ1ส่วนด้วย6ส่วน9พอเวลาเราคิดมาก็เป็นเท่าไหร่เราก็คิดเหมือนกับข้อนี้แหละนะครับผมก็เราก็มองเป็น1คูณ9บวก6แล้วก็แทงลบไปด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับผมถ้ายังไม่พอใจยังมีโจทย์อีกข้อหนึ่งไหม ถ้าอย่างนั้นมีโจทย์อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ กรณีนี้ตรงนี้คือผมลบก่อนแล้วกันนะครับ ยังมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งสมมุติว่าเป็นลบอะไรดีผมตั้งออกมาสดๆเลยลบ 0.37 37 ซ้ำ นะครับเหมือนเดิมครับมีลบอยู่ด้านหน้าน้องเขียนลบ4คาไว้ก่อนเลยแล้วตรงนี้น้องก็เขียนเป็น037ถูกไหมตรงนี้น้องต้องเขียนเป็น037ถูกไหม จริงๆก็เปลี่ยนเป็นอะไรเขียนเป็นแค่37ก็พอถูกไหมครับเพราะว่า0ด้านหน้าไม่มีความหมาย จากนั้นก็ทำไมก็อันนี้ซ้ำ1ตัวส่วน9ซ้ำ1ตัวส่วน9ไม่ซ้ำส่วน0แล้วก็เรียงจากอะไรขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะออกมาเป็นอะไรครับส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ990นะครับตรงนี้ตัวที่ไม่ซ้ำลบออกคือเลข0ลบ0ออกก็ได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับมันก็จะออกมาเป็นลบ4เศษ37ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ990ถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็แปลงเป็นอะไรครับผมแปลงเป็น เศษเกินก็ตามเทคนิคที่ผมบอกมันก็จะออกมาเป็นลบ3997ส่วนด้วย990นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าน้องมีประเด็นที่อยากจะสอบถามหรือว่ามีส่วนไหนที่ให้ผมอธิบายเพิ่มก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ 089 446 6014 ได้นะครับผมสำหรับคลิปในเรื่องของทศนิยมและเศษส่วนก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเทคนิคที่ผมให้เนี่ยย้ำเลยนะครับผมจะมีบางจุดที่น้องไม่สามารถที่จะหาดูได้ใน YouTube นะครับผมเป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ